ส่งตรงโมเมนต์หวานฉ่ำ ควงญาญ่าเที่ยวสวีตมุ้งมิ้งกันสองคน
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
ส่งตรงโมเมนต์หวานฉ่ำ ควงญาญ่าเที่ยวสวีตมุ้งมิ้งกันสองคน เพิ่งจบทริปเกาหลีความหวานยังไม่ทันจาง ล่าสุดพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะก็รีบตามไปหาหวานใจคนสวยญาญ่า อุรัสยา ที่เดินไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ที่อิตาลี ก่อนจะควงกันไปเที่ยวพักผ่อนต่อแบบสวีตมิ้งสองคนที่ประเทศสวีเดน โดยในอินสตาแกรมส่วนตัว ณเดชน์ได้โพสต์เช็คภาพอวดโมเมนต์หวานฉ่ำ ส่งตรงจากเกาะก็อตแลนด์ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า อุรัสยา จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวจะเที่ยวเผื่อนะ งานนี้แฟนๆต่างก็มากดไลค์ส่งหัวใจรัวๆ แถมยังโมเมนต์แซวทั้งคู่ด้วยว่า อาทิ หวานเจี๊ยบ เที่ยวให้สนุกจ้า ลงภาพไปเยอะนะ ดูเขารักกันทำไมมีความสุขจังเลย พวกเราจะเป็นเด็กดี นอนรอดูภาพอยู่นะจ๊ะ ดูเขารักกันทำไมมันมีความสุขจังเลย น่ารักที่สุดค่ะ เผื่อก็ลงภาพมาให้ดิ้งด้วยเยอะๆนะคะ พี่แบร์ พี่ย่าจ้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ